SHARP นะครับ SHARP SHARP ไฟไม่เข้าไมโครเวฟ SHARP ไฟไม่เข้านะครับ ไมโครเวฟยี่ห้อ SHARP ไฟไม่เข้า เสียบปลั๊กก็ไม่เข้า การเช็คผมก็คิดว่าน่าจะเช็คสายอะไรมันก่อนนะครับ สายปลั๊กมัน ขาดไหมนะครับ มิเตอร์ใช้เสียงจะง่ายในการฟัง ไม่ขาดเลย นี่นะนะครับ เช็คก่อน เออ แล้วทีนี้มันมีฟิวส์อยู่เนี่ย ฟิวส์ ฟิวส์ก็ไม่ขาดเลย ทีนี้ไฟไม่เข้า ไฟไม่เข้ามาดูตรง พูดง่ายๆก็คือในส่วนของไมโครเวฟ ถ้าไฟไม่เข้าเลยเนี่ย ก็ต้องมาดูตรงนี้นะ ตรงแผ่นหน้า เพราะว่ามันจะมีระบบควบคุมมันอยู่นี่ พวกสวิตช์พวกนี้มันเสียได้ไหม มันก็เสียได้นะ แต่มันไม่ค่อยเสีย อืม ไอ้ที่มันเสียบ่อยๆก็ไอ้นี่แหละ อยู่ในชุดนี้ ด้านหน้าเนี่ย จะมีปุ่มกดปุ่มอะไรต่างๆ มันก็อยู่นี่ เป็นติดๆหน่อยนึงก็หมุนน็อตออกมา มันมีน็อตตัวหนึ่งอยู่นี่ หมุนออกมาจะเห็นแบบนี้นะครับ ก็นี่เลยเห็นเป็นหม้อแปลงแบบนี้ บางทีมันหม้อแปลงมันพังนะ นี่น้องหม้อแปลงนะครับ บางทีตัวนี้พังมันก็มีมีไฟมาจ่ายให้มันมาทำงานตรงนี้ ตรงข้างหน้าเนี่ย โอ้กล้องก็มุมใกล้เหลือเกิน อืม เป็นไรนะครับ พื้นที่มีจำนวนจำกัด ก็คงจะต้องดูนะ ถ้าไฟเข้าแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ร้อนค่อยไปดูไอ้พวกแมกนีตอนอะไรพวกนี้ กรณีนี้คือไฟไม่เข้าเลย ก็ดูตรงนี้แหละ ไม่แน่นะ เผื่อมันจะพัง มันหมุนตัวไหนบ้างอะน็อตเนี่ยฮะ หมุนไปหมดแล้ว <laughs> หมุนไปเบิดคือว่านวะน็อตมีจักตัวก็หมุนมันหลดง่าย โอ้ มันถูกวะเนี่ย นะครับ ก็หมุนออกมาเด้อ เอามาดูหม้อแปลงกันนะครับ หม้อแปลงกันพังไหมนะครับ แบตเตอรี่จะหมดแล้ว อืม เอาเดี๋ยวผมลื้อออกมาก่อนเด้อ มันต้องงัดตรงไหนบ้างเนี่ย เอา บ่ทันได้ว่าซ้ำ หลุดเราออกมาแล้วพี่น้อง นะครับ นี่แหละ เดี๋ยวค่อยเสียบปลั๊กดู ดูข้างในความสวยงามของข้างในก่อนดีกว่า นี่ โอ้โห สวยงาม โอ้ย นี่ไงมันมีรอยไฟกระโดดด้วย มันเหมือนจะเป็นฟิวนะอยู่เนี่ยครับ เนาะ ใช่ไหม นะครับ มันเป็นรอยดำๆอยู่เนี่ย อืม คากลาย ใช้ฟิวใส่เข้ามาตรงนี้ ตัวนี้ช็อตอยู่หรือเปล่าโอ้ตัวนี้ช็อตไงนี่ไง ตัวกันไฟแรงสูงมันเนี่ย แซด เอ็น อาร์ มันเนี่ย เห็นละ ตัวนี้ตัวนี้มันจะทำหน้าที่ กันฟ้าผ่าอะไรพวกนี้นะนะ เพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมถอดก่อน วี อาร์ เอส หนึ่ง นะครับ Varistor หนึ่ง พอตัวนี้มันช็อต มันก็เป็นฟิวส์ขาด ไฟก็ไม่มาเลี้ยงวงจร ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นการป้องกันไฟแรงสูงไฟกระชาก ตัวอย่างเช่นพวก ฟ้าผ่าอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ละเขาจะทำงาน แล้วก็นะครับ มันก็เสียเองได้ด้วยนะครับ วาริสเตอร์นะผมกำลังจะถอดออกมานะเพื่อน เพื่อนๆสังเกตนะมันจะมีรอยดำๆอยู่เนี่ย นะครับ ลายวงจรอยู่นี่แทนฟิวส์มันจะเป็นเหมือนตัวนี้ไง นะครับ อยู่ตรงนี้ก็พอดีว่าไอ้เจ้านี้นี่มันช็อตเนี่ย อืม นี่ไง มันแตกแล้วนะเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ไหม เนี่ย เห็นไหมครับรอยแตกนะครับ ช็อตไหมนะครับ มีความต้านทานเกิดขึ้นนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหม ปกติไม่มีความต้านทานนะครับเจ้านี้ เห็นไหมเห็นไหม อ่ามันมีความต้านทานนะครับ เห็นไหม มันไม่ใช่ C นะครับ วาริสเตอร์ไม่ใช่ C นะ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าไฟเกินค่าที่ไม่กำหนดเนี่ยมันจะลัดวงจรเข้าหากัน แล้วมันจะทำให้ฟิวส์ขาดช็อตให้ฟิวส์ขาด นะครับ มันจะมีค่าโวลต์มันอยู่นี้นะ ค่าโวลต์ค่า peak มันนะครับอยู่ที่ตัวมันเนี่ย หน้าตารูปทรงมันจะเป็นแบบนี้แหละ นะครับ มันจะคล้ายๆ C นะแต่ไม่ใช่นะครับ ดูเบอร์มันนะครับเพื่อนๆดูเบอร์มันเอา หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ โอเคครับ พวกนี้มันจะวัดไม่ขึ้นนะ นี่อย่างเช่นตัวนี้นะ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ไม่เหมือน C นะครับ C มันจะดึงดืดนะ แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ มันก็เหมือนมันเปิดวงจรอยู่ มันเหมือนกับไม่มีตัวมันนะครับ แต่การทำงานของมันก็คืออย่างที่ผมกล่าวนะ มีกระแสไฟมากๆ แล้วปุ๊บมันจะลัดวงจรเข้าหากัน พอลัดวงจรเข้าหากันแล้วเนี่ย ตัวมันก็เสียหายได้ด้วย เมื่อมันทำงานแล้วมันก็พีชีพ ฟิวก็ขาด แต่บางตัวก็ไม่ได้พีชีพนะบางตัวก็ทำงานไปได้ต่อนะครับ มันจะมีประโยชน์ในกรณีที่ว่ามีกระแสไฟเกิน โวลต์โวลเตจสูงๆมา อย่างเช่นกรณีฟ้าผ่า นะครับไอ้ตัวนี้มันจะทำงาน แล้วก็อยู่นานไปมันเสียเองได้ด้วย นะครับ อยู่นาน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 ไปมันก็เสียเองได้ด้วย เพราะว่าการทำงานของมันนะเนาะ มีไฟฟ้ามีอะไรเข้ามามันก็ ทำงานแล้วก็เสียเองได้ด้วย หน้าที่ของมันคือป้องกันกระแสสูงแรงดันสูงเข้ามา แล้วก็เบรกวงจรตัดไปให้ฟิวขาด พอฟิวขาดแล้วไฟก็ไม่เข้าไปที่วงจร มันก็ นั่นละหน้าที่มัน ไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้ แต่มันจะไม่ตัดการทำงานในกรณีที่ไฟสูงมา เครื่องที่ป้องกันดีๆหน่อยอาจจะมีอุปกรณ์พวกนี้ แต่เครื่องที่ไม่มีก็เยอะไปนะครับ มี อะไรในงาน Electronic นี่มันมีมากมายหลายอย่างนะเพื่อน หลักใหญ่ใจความเพื่อนๆก็ศึกษาพวกตัวต้านทานพวก C พวกอะไรพวกนั้นก่อน แล้วก็ไปลงลึก อะไรลูกผสมต่างๆนะ พวก ไอ ซี นะครับ เอส ซี อาร์ อะไรพวกนี้มันเป็นอะไรลูกผสมนะ ไดโอด ซีเนอร์ไดโอด อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็ศึกษาไป อยากรู้อะไร search Google นะ ชัดเจน เยอะแยะนะครับ มีผู้ทำไว้เยอะแยะเลยนะครับ เกี่ยวกับความรู้ทุกวันนี้ ไม่ต้องเดินทางไปหาอาจารย์เหมือนตั้งแต่สมัยจันทโคลบแล้วนะ ไม่ต้องละนะครับ ถามอาจารย์กูนะครับ ได้คือเก่านะครับเพื่อนๆ นี่ใส่ไซเดนาเข้าไป เห็นไหมนะครับ ตัวนี้เพื่อนก็รู้แล้ว ไซเดนาคืออะไร เพื่อนก็ไปหาข้อมูลเอา อืม วาริสเตอร์นะ วาริสเตอร์ อืม นะครับ เพื่อนๆก็ค้นเลย วาริสเตอร์ Google เก่งนะ เพื่อนครับ เป็นภาษาไทยก็ได้ เป็นภาษาต่างประเทศก็ได้ ให้อ่านออกเสียงเป็นวาริสเตอร์ได้หมดแหละ พี่น้องทางฝั่ง ทางต่างประเทศนะ อย่างเช่นพี่น้องชาวลาว พี่น้องลาวก็ วาริสเตอร์เป็นภาษาท่านเลยนะครับ ก็เห็นเหมือนกันวาริสเตอร์นะ หรือว่าจะเป็นทางกัมพูชาก็วาริสเตอร์ ภาษากัมพูชาก็เห็นเหมือนกัน <laughs> วาริสเตอร์ ผู้ใหญ่กูเราเก่งเนี่ยอะไรกู Google <laughs> คักไรไปแล้ว เพื่อนๆมาชมช่างวิทย์นะครับ เพื่อนๆจะได้รู้ว่าการเสียแต่ละเครื่องเป็นยังไง การทำงานเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ รวมไปถึงประสบการณ์ชีวิตของช่างวิทย์ด้วยนะครับ อืม งานไหนเราจะทำงานไหนเราไม่สมควรทำอะไรพวกนี้ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้ว งานที่ไม่ควรทำก็คืองานที่หาอะไรไม่ได้ <laughs> เครื่องแรกที่มันหาอะไรไม่ได้ เครื่องต่อไปมันก็หายากเหมือนกันแหละ ก็ จุจุไปก่อนยุยุไปก่อนว่าเถอะไปนะครับ เดี๋ยวใส่ฟิวเข้าไปนะตรงนี้นะครับ ใส่ฟิวเข้าไปเราจะใส่ฟิวแก้วก็ได้ เอาสายไฟมาต่อยังได้เลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเดิมมันเป็นสายไฟแบบนี้ ก็ใส่สายไฟสักสองเส้นดีไหม ได้คือเก่าเนาะ หรือจะเอาพวกฟิวมาใส่ก็ดีมากเลยนะครับ เนื้อที่มันเยอะเลยนะเนี่ย เห็นไหม สามารถใส่ได้ทุกอย่างนะครับ โอเคนะเพื่อนๆ นี่ใส่ฟิวแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาสายไฟมาใส่ ไม่รู้ว่าจะจำกัดค่าแอมป์มันยังไง หน้าตัดมันเป็นยังไงแบบไหน ถ้าใส่เข้าไปอย่างนี้เนาะ ทำแบบนี้มันไม่สวย ไม่สวยก็ไม่เป็นไรอะ ใช้งานได้ แล้วก็ถ้าตัว วาริสเตอร์ตัวนี้ทำงานฟิวตัวนี้ก็ขาดได้อีก แต่ถ้าเกิดว่าเอาสายไฟใส่ ไม่รู้จะคุมแอมป์ยังไงอะทีเนี้ย เนาะ พูดถึง โอเคนะ แค่นี้ก็ประกอบเข้าไปก็น่าจะทำงานได้แล้ว ไม่น่าจะกระทบถึงไอ้พวกนี้หรอก นะครับ อุ้ยแบบเท่เลยนะครับนะ ก็บอกแล้วไง ว่ามันอยู่อย่างนี้แหละมันสุดยอด เจ๋ง สุดยอดจริงๆเลย อาทีนี้ไฟเข้าไปแล้วเนี่ย มีแต่เจ๋ง มีแต่สุดยอด มีแต่สิโอเคเลย เอาเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ไฟมันจะเข้าไหมนะ ถ้าไฟเข้ามันต้องมีไฟอะไรขึ้นมาแน่ๆ เห็นไหมไฟมันเข้าแล้วเนี่ย เห็นไหม แดงๆขึ้นมานี่ ปรับขึ้นมาเห็นไหมนั่นเห็นไหม ทำไมเครื่องมันไม่ทำงาน มันจะทำงานได้ยังไงก็ยังไม่ได้ ปิดฝามัน เออ เดี๋ยวค่อยลอง กันนี่เดตั้งเวลาว่าสิเอาจักนาที นี่ สามนาที ห้านาที สิบนาที แล้วแต่สิเฮ็ดไป ตัวนี้ก็แล้วแต่สิปรับไฟอ่อนไฟแห้งให้มันฮ้อนมากฮ้อนเร็ว ไปไหนไปไหน ไปไหน กระบายก็ข้าก็หันในก็ได้ดอก
เอออุ่น
<laughs> อุ่นแล้ว
อุ่นอุ่นอุ่น
เออใช้งานได้
เออแสดงว่าทำงานแล้ว
ต้มต่อไปกับฟดบึ้มๆ โอเคเสร็จแล้ว
โอเคโอเคโอเค